เกือบถึง หกโมงกว่า แต่ว่าก็ เพื่อที่พร้อมกันพอกับว่าเราตัวนี้ธรรมดา เนาะในในลักษณะหนึ่งตรงต่อเวลา สอง ทำงานร่วมกันมีความร่าเริงเบิกบานนี่ก็ดีสองแล้วก็สามแล้วก็
ถือ video ให้หน่อย
สามัคคีกันก็ดีแล้วก็
ไม่เห็น ก็นั่งด้วยนะคะ
เฮ็ดงานก็
ก็เห็น
แข็งแรงแข็งแรงดี
แล้วก็วันมาอยู่ข้างบน
เออแข็งแรงอดทน
มันอยู่ไม่ได้ต้องเห็นน้อง
นี่ละ อดทนเป็นผู้หักกับ งานนี่อยู่พอเบิ่งอยู่แล้วขนาด คนเรียนนี่ที่มาเฮ็ดงานแข็งแรงที่มันก็หายาก แล้วก็ไม่หนึ่งเป็นผู้เสียสละ นี่เป็นผู้กล้าเสียสละมามาเฮ็ดตรงนี้ถึงว่าพ่อก็ขอบคุณอาจารย์ที่เพิ่นให้พวกลูกพวกหลานมา มามาซอยชุมชน นี่ ก็ก็ดีคือว่าพวกพ่อนี่มานี่นะมานี่ก็บ่แม่นที่เจ้าของหรอกแต่ว่าเพิ่น เพิ่นบอกมาเนาะแต่แต่ก่อนพ่อมา ปีสี่เก้าเพิ่นเปิด เกษตรแห่งชาติ พอพอพอเกษตรแห่งชาติแล้วเพิ่นก็เลย ให้ทางชาวอโศกมาว่าชาวอโศกเฮ็ดเศรษฐกิจกันแบบไร้สารนะลูกไร้สารแบบ เอ่อ ปุ๋ยชีวภาพหรือใส่ น้ำกับน้ำ น้ำจุลินทรีย์น้ำจุลินทรีย์เพิ่นว่ามันสิได้ผลทำใดเพิ่นก็อยากให้มันเฮ็ดร่องเมืองนั่นล่ะเพิ่นจึงได้ เชิญพวก เอ่อเอ่อชาวอโศกมากก็เชิญกับเพิ่นก็หาพอท่านผู้พอสภาล่ะพอท่านผู้เพิ่นเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณล่ะ ตามจริงกันถ้า พ่อบ่เห็นนั่น พ่อบ่ได้มาศึกษานี่ก็ ชีวิตก็จักสิถึงเจ็ดสิบว่าบุมันแต่กี้เล่นแต่สารเคมีเนาะ แล้วก็ความโลภความหยังกัน กันถ้าบ่ได้ก็ความโกรธความหยังมันก็หลายวันเถาะ เป็นลูกผู้หนึ่งว่าโอ้ที่พอแต่กี้จะเป็นนั่นให้เนาะพุ่นไปอยู่แล้วไปมันไปอยู่ดาดฟ้ามันไปตายเออลูกมันไปใส่เจ้าพ่อก็ว่าใครตีถึงมันนั่นหรอกแต่ขนาดกันว่าอันนั้นก็ได้ตั้งแม่บ้านที่เอากันมากก็บ่เคยสิตีสิหยังจักหน่อยก็เว้ากันก็ธรรมดานี่อันนั้นแน่แต่ว่าสิลงมือลงหยังจริงแต่ว่าลูกนี่ลงมือจริงอีหลีมันมันมันอันนั้นเนาะ เออบัดนี้มันมันก็เลยจำได้นะอีหนึ่งโอ้ยพอตีข่อยฝุ่นข่อยไปดีอยู่ดาดฟ้าพุ่นนะว่าเมื่อบ้านก็มีดาดฟ้าอยู่นี่ พ่อก็เลยโอ้ย กับพวกตัวบอกหลายเกี่ยวหลายกับบ่นั่นหลายก็ก็ตีแล้วเนาะตีก็บ่ตีแห้งดอกว่าก็ตีก็ตีน้ำขาน้ำหยังไปสั่นละแต่เขามันมันถือลูกก็ได้แล้ว จับจุดตัวนั้นมาบอกให้ตะพออยู่ว่าเจ้า มีลูกสองคนผู้หญิง แล้วก็มันพอดี เวลาว่ามีผู้ใต้ก็ แม่แม่เพิ่นอยากได้ผู้ใต้เพิ่นก็พอดี มาอยู่เมืองเลยนั่นล่ะ ก็ พอดีป้าเพิ่นเห็นนางหนึ่งนั่น เขาเล่นม่านเขาเล่นม่านก็เลยโอ้เขาว่าเขาสิเขาสิไปขาเขาเลยบ่ขาว่ะ มันนี่ก็เลยว่า มันมีผู้หนึ่งผู้อยากได้อยู่เลี้ยงเอาไว้ซะก่อนก็สิ ไปอันบอกเพิ่นมาเอาหรอกบางทีกันมันก็เลยบ่ขาดมันข้าง เลย พอดีมัน มันออกมากก็เลย ป้าป้าผู้เคยให้ไกลกันก็มาบอกว่าโอ้ยเขาออกแล้วเออออกแล้วก็เอามาโลดเลยจังซี่พอดีพ่อพ่อเขาออกมาเพราะว่าเอามาเขาก็เอามาเลยเอามา มันออกตอนเช้าเนาะเอามาแล้วก็เลย โอ้ยได้มาเลี้ยงเอาได้มาตัดสายแห้วเลย แม่บ้านเพื่อนก็รักษาคือเลียดติดก็ล้างเอา ล้างดีเห็ดไม้ยางนั่นก็เลยเลี้ยงมานี่แหละเป็นลูกเลี้ยงมันต่อลูกแต่จำยังแต่ว่ามันบ่ได้ไปอยู่ในท้องแต่ละแต่ว่าการปฏิบัตินั่นแม่มันนั่นมันแล้วธุระมันก็ให้เลยก็มาปฏิบัติเอามารักษาเอา ก็เบิดหลายหมื่นอยู่เลี้ยงมันก็ได้ก็มีลูกสามคนมีผู้ชายแต่พอดี ยังบ่ทัน แต่งงานหรอก แต่ได้ยินพอกระส่งไปเรียนนั่น นี่แหละน้ำน้ำมันน้ำนครปฐมน้ำแบบ เพิ่นเอิ้นนั่น นักเรียน นี่หยังล่ะนี่แหละ นักเรียนที่ปฏิบัติธรรมล่ะ มึงรู้พอกันละจำยังบ่ได้อยู่แต่ว่าจะปีนี่เขาเอิ้นนักเรียนนั่นนี่แหละ นี่มาเรียน วันนี้ก็เรียนก็บ่จบดอก เออพอดีบ่จบ ทั้งสมณะเพิ่นก็ เรียนอยู่สองปีปีสามหรือบ่เรียนจบ สมณะเพิ่นก็มาบอกพรไป ไปไปถามเบิ่งว่า สิเอาคืนบ่ วันนี้ก็พ่อก็ไปถามลูกชายก็ว่าผมผมบ่ไปดอกเจ้าผมสิบ่เรียนแต่ว่าสิอยู่นี่ ก็เลยให้อยู่มาจน เท่าเดี๋ยวนี้ล่ะเท่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็เลย เออก็สิเว้าพื้นเขาแต่เนาะบัดนี้มัน มันนี่แหละสิ่งที่ความฮักความแพงกันนี่บัดนี้มันไปผิดผิดกัน ผิดกันเราก็เลยเพิ่นก็ไล่ออก สามปีจังเขาได้นี่ลูกกฎกฎของของชาวอโศกกันถ้าถ้าฮักกันกันถ้าแบบว่าฮักกันก็ต้องแต่งงานกันต้องบ่ให้อันนั้นนี่นี่เขาฮักกันแบบว่านั่นเขาก็เลย เขา ให้ไล่ออกเป็นสองคนผมมาอยู่นำพ่อวันนี้ก็เลยพอดีมาอยู่นำพ่อพ่อก็ให้ไปทำงานอยู่ งานอยู่เมืองเลยล่ะ มาอยู่สองปีปีสามก็เขาไปใน ในของเก่าล่ะปฐม แต่เดี๋ยวนี้ว่าเว้าง่ายาวก็ยาวเนาะเออเว้าเพื่อว่าให้มันกินเวลาให้มันได้สิบโมงเนาะ <laughs> พอดี เดี๋ยวนี้ก็เลยไปขับรถให้คนสีจำลองอยู่บนเนี่ยไปปีไปปีกว่าแล้วขับรถอยู่กัน
คน
ก็เลย